ครับสองตัวบนล่างนะครับก็ นำไปพิจารณาดูนะครับเผื่อชอบก็จัดไม่ชอบก็ ดูเล่นเป็นแนวทางนะครับ สูตรนี้ก็เดินบนมาตลอดนะครับเพราะว่าจะ เดินต่อไปหรือไม่ก็ลองไปพิจารณาดูนะครับก็ หลายวันงวดที่แล้วก็ผมก็ไม่ได้ลงคลิปให้เพราะว่า ไม่ค่อยสบายนะครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสนำมาให้ท่านได้เอาไปพิจารณาดูนะครับตามสูตรที่เราคำนวณออกมานะครับ ครับส่วนตัวเลขของเรานะครับเลขที่ออกมานะครับแปดเจ็ดสามนะครับล่างก็เจ็ดสามนะครับเพิ่มแต้มเป็นสี่นะครับ เราใช้เจ็ดบวกสามนะครับได้มาที่เลขศูนย์นะครับ อ่าสามบวกสี่เราก็ได้มาที่เลขเจ็ดนะครับ เจ็ดบวกศูนย์นะครับเราได้มาที่เลขเจ็ดนะครับ แล้วก็เจ็ดมาบวกเจ็ดนะครับเราก็ได้มาที่เลขสี่นะครับ เอ่อสี่มาบวกสี่คงที่นะครับเราก็ได้มาที่แปดเก้าศูนย์หนึ่งนะครับตัวเลขที่ออกมาก็คือ ศูนย์เจ็ดนะครับเก้าศูนย์เจ็ดล่างเก้าเก้านะครับก็เข้ามาที่ศูนย์เจ็ดนะครับ มาดูวันนี้นะครับแล้วก็ทำเหมือนเดิมนะครับเก้าบวกเก้าก็ได้แปดนะครับเก้าบวกศูนย์ได้เก้านะครับ แปดบวกเก้าก็ได้มาที่เจ็ดนะครับเจ็ดบวกเก้าก็ได้มาที่เลขหก หกบวกสี่เราก็ได้มาที่ศูนย์หนึ่งสองสามนะครับ ตัวเลขที่ออกมานะครับเก้าศูนย์หกล่างเจ็ดหนึ่งนะครับเราเข้ามาที่ ศูนย์หกแล้วก็เจ็ดหนึ่งนะครับ เดินดีนะครับสูตรนี้ก็น่าติดตามนะครับ ครับเดี๋ยวท้ายคลิปก็จะมาแนะนำอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้ก็ดูเป็นแนวทางไว้ก่อนนะครับ อันนี้ก็เข้ามาที่หนึ่งเก้านะครับศูนย์หนึ่งเก้าล่างหกห้า อ่าเราเข้ามาที่หนึ่งเก้านะครับ และต่อมานะครับเลขที่ออกมาเก้าศูนย์สามล่างเก้าเก้านะครับเราเข้ามาที่ อ่าศูนย์สามนะครับ มาดูงวดนี้นะครับงวดนี้ก็สองเจ็ดสองศูนย์เก้านะครับก็เข้ามาที่เจ็ดสองนะครับ อ่าและต่อมานะครับก็เข้ามาที่เจ็ดสองนะครับแปดเจ็ดสองล่างสามศูนย์นะครับ อ่าและต่อมานะครับต่อมาก็ สี่นะครับสี่ก็ตามธรรมดานะครับเราจะสี่แล้วก็ลดแต้มลงมาเป็นสามนะครับสี่กับห้านะครับ พอได้สามสี่ห้านะครับแต่เราก็ตัวนี้ก็เอาบ้างไม่เอาบ้างนะครับเพราะว่า เน้นเฉพาะสองตัวนะครับตัวนี้ก็ตกกันเอาไว้นะครับ เลขที่ออกมานะครับหกศูนย์ห้าล่างหนึ่งหกนะครับเราเข้ามาที่ศูนย์ห้านะครับ และต่อมาก็เข้ามาที่สามศูนย์นะครับห้าสามศูนย์หกสองนะครับ และต่อมาก็เหมือนเดิมนะครับก็เราก็ทำเหมือนเดิมนะครับก็ได้มาที่สามและแปดนะครับ แปดบวกสี่เราก็ได้มาที่สอง สาม สี่ ห้านะครับตัวเลขที่ออกมาก็สี่ห้าสามล่างหนึ่งหนึ่งนะครับเราเข้ามาที่ห้าสามนะครับ และต่อมานะครับตัวเลขที่ออกมาก็คือเจ็ดแปดสองนะครับล่างหกเจ็ดเราเข้ามาที่แปดสองนะครับ และต่อมานะครับก็สี่เจ็ดแปดล่างเก้าหนึ่งนะครับเข้ามาที่เจ็ดแปดนะครับ กันไว้ก็เป็นตัวกันนะครับตอนนี้ก็เป็นตัวกันนะครับเพราะว่าแปดแล้วก็ลดแต้มมาเป็นเจ็ดนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นตัวเลขบวกมาจากเลขห้านะครับได้มาที่เลขสามนะครับ สามบวกสี่เราก็ได้มาที่เลขเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะครับ และต่อมานะครับงวดที่แล้วนะครับงวดที่แล้วก็เข้ามาที่ตัวทองนะครับตัวกันเอาไว้นะครับก็เข้ามาที่หนึ่งสองนะครับ เลขที่ออกมาคือแปดหนึ่งสองล่างสี่หกนะครับเราเข้ามาที่หนึ่งสองนะครับเข้ามาที่ตัวกันนะครับ เราได้มาคือเน้นๆออกมาคือสามและหกนะครับสามกับหกนะครับแล้วก็เข้ามาที่เลขหกตัวเดียวนะครับไม่มีคู่นะครับ มาดูงวดนี้นะครับวันนี้จะเดินต่อหรือไม่ก็ลองไปพิจารณาดูครับ เลขที่ออกมานะครับแปดหนึ่งสองนะครับล่างสี่หกเพิ่มแต้มเป็นเจ็ดนะครับ สี่บวกหกเราก็ได้มาที่เลขศูนย์นะครับ หกบวกเจ็ดเราก็ได้มาที่เลขสามนะครับ สามนะครับ ศูนย์บวกสามเราก็ได้มาที่เลขสามนะครับสามมาบวกสามคงที่เราก็ได้มาที่เลขหกนะครับ หกแล้วก็บวกสี่คงที่เราก็ได้มาที่ศูนย์หนึ่งสองสามนะครับตอนนี้ก็ตัวกันนะครับจะเข้ามาเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ ก็เราไปพิจารณาดูนะครับ ส่วนมากนะครับเราจะใช้สองตัวนะครับสามเท่าหกนะครับ ตัวนี้ก็พลาดไปก็ หลายงวดนะครับเพิ่งพลาดมาครั้งเดียวนะครับก็รู้สึกว่า เน้นที่เจ็ดกับสี่ก็เข้ามาที่เจ็ดนะครับเจ็ดกับหกนะครับหนึ่งกับสี่นะครับก็เข้ามาตัวที่เราเน้นไว้นะครับก็ งวดที่แล้วก็รู้สึกว่าพลาดมาเข้าที่ตกกันนะครับก็ถือว่ายังดีนะครับยังเข้านะครับ ตัวเลขอาจจะเยอะหน่อยนะครับแต่เราก็ได้ตัดออกมาค่ามันเหลือน้อยชุดนะครับก็มาดูเป็นแนวทางเอาไว้นะครับว่าจะเดินต่อหรือไม่นะครับ ถ้าผมก็ได้จับชุดไว้นะครับก็เข้ามาที่ ตัวเลขนะครับ ก็มีมาที่ศูนย์หกนะครับหนึ่งหก แล้วก็สองหกนะครับ ศูนย์สาม หนึ่งสาม สองสามนะครับแล้วก็สามหก สามสามนะครับว่าจะเดินต่อหรือไม่นะครับ ก็มีอยู่นะครับแปดชุดนะครับ อันนี้ก็สอง สี่ หก แปดมีแปดชุดด้วยกันนะครับก็ลองไปพิจารณาดูนะครับเผื่อชอบก็ จัดไม่ชอบก็ ดูเป็นแนวทางไว้ก่อนนะครับ งวดหน้างวดหลังค่อยว่ากันใหม่นะครับงวดนี้ก็น่าจะมานะครับเพราะว่าตัวเลขจะ งวดที่แล้วก็เข้ามาที่สามและหกก็รู้สึกว่าตัวเลขตัวเดียวกันเลยนะครับนี่ก็สามกับหกก็ ศูนย์ หนึ่ง สอง สามเหมือนเดิมนะครับ ก็หรือจะมาที่เลขสองนะครับก็ ไม่น่าจะมานะครับนะ มั่นใจนะครับคือ หนึ่งหกมากกว่านะครับ วันนี้หกน่าจะเดินดีนะครับลองไปพิจารณาดูนะครับเผื่อชอบก็ นะลองจัดไม่ชอบก็ ผ่านไว้ก่อนนะครับวันนี้ก็ นะ ก็ลองไปพิจารณาดูนะครับเผื่อชอบก็ลองไปพิจารณาดูก็แล้วกันนะครับ ครับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับคลิปหน้าก็เจอกันใหม่นะครับคลิปนี้ก็ ขอทุกท่านจงโชคดีนะครับสวัสดีครับ